สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเพื่อนบ้าน อยู่ที่หวยลาวนะครับ19 กุมภาพันธ์ 2568 5 สูตรเหมือนเดิมนะครับ ผลที่ผ่านมานะครับวันที่ 17 กุมภาพันธ์บนออก 176 ล่าง 41 สูตรที่ให้ไว้นะครับเข้ามาก็จะมีเด่นบน เข้าเลข 1 เลข 6 เลข 7 2 ตัวบนนะครับเข้าชุดวัดใจ 6 7 ก็ 3 ตัวโต๊ดนะครับ 1 6 7 เลขเด่นของงวดก่อนนะครับ เด่นบนนะครับเข้าเลข 1 ตัวเน้นนะครับมาหลักร้อย เข้าเลข 6นะครับมาหลักหน่วยบน แล้วก็เข้าเลข 7 10 บน 2 ตัวบนนะครับชุดนี้ที่ให้ไว้ 7 6 6 7 ชุดวัดใจนะครับสีเหลืองขีดเส้นใต้ แล้วก็3ตัวโต๊ดนะครับ 1 7 6 1 6 7 ผ่านไปแล้วนะครับของงวดก่อนถ้าพร้อมแล้วไปรับชมสูตร ของวันที่ 19 กุมภาพันธ์กันเลยครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านด้วยนะครับ แอดไลน์มาพูดคุยกันได้นะครับที่ @zd995 สำหรับหวยลาวพัฒนานะครับ ช่วงโค้งสุดท้ายนะครับก็จะให้น้อยชุดนะครับในไลน์กลุ่มของเรานะครับ อย่าลืมแอดกันมาเยอะๆนะครับ คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปันเป็นข้อมูลทางสถิติ และความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทาง สำหรับใช้ในการเสี่ยงโชคเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคน ทุกท่าน โชคดีครับ เริ่มกันที่เด่นบน เด่นบนเป็นสูตรเก่านะครับต่อเนื่องจากงวดก่อนสูตรนี้เข้ามาแล้ว4งวดติดหลังจากปล่อยสูตรไป งวดล่าสุดก็เข้าทุก เลขนะ3เลข3หลักเลย เด่นบน ได้เลข1เลข6เลข7ต่อไปเป็นเด่นล่างนะครับ เด่นล่างเป็นสูตรใหม่เข้ามาแล้วด้วยกัน8งวดจากสถิติย้อนหลัง เข้าครบทั้ง2หลักนะครับอยู่2งวดนะครับเป็นเบิ้ล1งวด เด่นล่าง เลข3เลข6เลข8เด่นบนล่าง สูตรใหม่นะครับ เข้ามา19งวดนะครับที่9เข้ามา19งวดด้วยกันนะครับสูตรนี้ เด่นบนล่าง เลข6เลข7เลข8สรุปเลขเด่นนะครับ เด่นบน167นะครับจะใช้เลข6จัดชุดวัดใจ2ตัวบน เด่นล่าง3 6 8ใช้เลข8นะครับจัดชุดวัดใจของ2ตัวล่าง เด่นบนล่าง6 7 8เด่นรวมบนล่างเป็นสูตรใหม่นะครับ สูตรนี้นะครับเข้ามาด้วยกัน2งวดนะครับจากสถิติย้อนหลัง หลักร้อยบวกหน่วยล่างบวก2บวก2บวก1บวก1บวก1บวก2งวดล่าสุดที่เข้ามาเป็น2ตัวบนนะครับตัวนั้นเป็นเลขเด่นวินกันนะครับ ในงวดนี้ใช้สูตรใหม่ สูตรใหม่ก็จะเป็นสถิติใหม่2งวดที่เข้ามา เด่นรวมบนล่าง4 6 7 8 9 1นำทั้ง6เลขนะครับมาวินกันเป็น2ตัวไม่รวมเลขเบิ้ล ได้2ตัวบนชุดนี้ครับ ตัวเลขสีเหลืองนะครับ เป็นชุดเด่นสีขาวเป็นชุดรองชุดวัดใจตัวเลขที่ขีดเส้นใต้ ชุดวัดใจนะครับ2ตัวบนงวดนี้ก็จะมี1 6 4 6 6 7 6 8 6 9กันเบิ้ลนะครับจะเป็น1 1 6 6 7 7ต่อไปเป็น2ตัวล่างนะครับ ชุดวัดใจ2ตัวล่างนะครับก็จะเป็น18 48 68 78 89 36แล้วก็38กันเบิ้ลนะครับ33 66 88ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับทั้ง2ตัวบนและ2ตัวล่าง เด่น3ตัวบน ตัวนี้เป็นสูตรเก่านะครับต่อเนื่องจากงวดก่อนนะครับเข้ามาแล้ว1งวดนะครับที่ผ่านมาสำหรับ3ตัวโต๊ดจากสูตรนี้ มาดูสถิติกันนะครับงวดล่าสุดก็จะเป็น176นะครับมี1มี7มี6ไม่มีเบิ้ลไม่มีหามนะครับก็เข้ามานะครับ เด่น3ตัวบน4 5 6 8 9นำทั้ง5เลขมาบินกันเป็น3ตัวไม่รวมเบิ้ลไม่รวมหาม ได้3ตัวโต๊ดทั้งหมด10ชุดดังนี้ครับ4 5 6 4 5 8 4 5 9 4 6 8 4 6 9 4 8 9 5 6 8 5 6 9 5 8 9แล้วก็6 8 9 10ชุดนะครับ3ตัวโต๊ด ก็จะได้ประมาณนี้นะครับงวดนี้นะครับก็มีทั้งสูตรเก่าสูตรใหม่นะครับ ทุกสูตรนะครับเป็นสูตรที่ได้จากการคำนวณ มีถูกมีผิดมีเข้ามีหลุด ใครชอบสูตรจากการคำนวณนะครับติดตามช่องของเราไม่ได้นะครับสูตรหวย เพื่อนบ้านนะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านนะครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปันกันทุกงวดฟรีๆเน้นนะครับไปที่หวยลาวกับหวยฮานอย หวยลาวเป็นหวยลาวพัฒนานะครับทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับมี2แนวทางเป็นชุดแบบนี้นะครับ แล้วก็สูตรปักหลัก แล้วก็หวยฮานอยมี2ฮานอยนะครับตอนนี้ฮานอยพิเศษกับฮานอยปกติ หรือว่าฮานอยธรรมดานะครับแล้วแต่จะเรียกกัน สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีร่ำรวยถูกหวยกันทุกคนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ